อยู่ประซ้ำครับผมวันนี้ก็คุณกำลังอยู่กับคานิกิเบบีนะครับ วันนี้นะครับมีเกมมานำเสนอนะครับ ชื่อว่าซุนหงอคงนั่นเองครับ หรือเกมวานอนนั่นเองนะครับผม นี่ครับก็เล่นมาคร่าวๆแล้วนะครับผม นี่ครับ มีตัวละครพระถังซัมจั๋งซุนหงอคงซัวเจ๋งนะครับผมแล้วก็ ตุ๊กไก่นะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกมากมายเลยนะฮะ
เพลงในติ๊กต็อกที่พี่เก๋เต้น
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ผู้ศัตรูนะครับให้เรากดถูกต้องนะครับ จะเอาตัวอะไรให้กดถูกต้องครับ วันนี้นะผมจะเล่นเป็นตัวพระเอก
เพลงให้ฉันเป็นแมวหลับโปรดของเธอ
เราสักครู่นะครับผม ผมจะเลือกเป็นซุนหงอคงก็แล้วกันนะ นี่ครับเป็นเกมซุนหงอคงครับ โอ้ โห ซุนหงอคงครับมีการหยุดเวลาได้ด้วยนะครับ skill หงอคงหยุดเวลาได้ เพียงแค่การกด เดี๋ยวแป๊บนึงนะกดตัวอักษรนี้ครับ ตัวอักษรไหนวะตัวนี้ครับตัวนี้ หยุดเวลากระโดดนั่ง นี่ วิธีการโจมตีของศัตรูได้ครับ เริ่ม หยุดเวลา
ยออู
มาดี เออกลัวอะไรอ่ะเออ ไปยับไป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 ยับ มันหงอคงใช้โปง นะเฮ้ยโอ้ย โอ้ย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  ปีศาจวัวกระทิงเลยชิบหายเอ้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 ย หงอคงก็ตีเบากว่านะ เฮ้ยแต่แรงอยู่นะ นี่ครับตัวซุนหงอคงครับ นะครับผม เดี๋ยวเราออกไปเล่นตัวตุไปกากันเลยนะครับตัวไปกา กดอันสุดท้ายครับ เอ้ยผมเล่นพระสังสำจังดีกว่าครับไม่ได้เล่นเลยนะครับ อยากเล่นพระถังซัมจั๋งบ้างนะครับ
เพลงในติ๊กต็อกให้ฉันเป็นแมวล่ะโปรดของเธอฉันต้องเหงาฉันอยู่ของเธอ
skill ที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ อามิตาพุทธ อุ้ย skill combo ครับ เนี่ย skill combo นี่ นี่ครับ มา ตัวเจ๋ง โอ้ย โห โหดมากครับเฮ้ยตัวเจ๋งเหรอ โอ้โห เฮ้ยโอ้โห โดนเต็มเต็ม โอ้ย สวยเจ๋ง ก็มาดิก็มาดิ โอ้ย เออเออโอ้ย โอ้ย พระถังน้ำจัง นี่ครับพระถังน้ำจังตะกิ้วจะเหมือนหงอคงเลย มาเถอะ
เพลงของพี่วาวาพี่
ไอ้ เป็นไง โอ้
เพลงของพี่วาวาพี่บีพี่วี
ขอโทษด้วยนะครับที่มีเสียงรบกวน โอ้ยโอ้ยเออเออมือไฟมา เออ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  โอ้แต่มันหิวเลือดได้อะ ทุกตัวหิวเลือดได้ได้หมดเลยอ่ะ โกงเกินไป โอเคนะครับผมมาจากแอปเออชื่อแอปอะไรนะ
หลังคา
แอปแท็บแท็บนะครับอยู่ในแอปแท็บแท็บ
ที่เราแพ้ นะ จะให้ ใจ
นี่ครับ
คนจึงจะ มีใคร
เราไปเต้นเล่นเล่นตัวละคร ตัวเจ๋งกันดีกว่า นี่ครับผมตัวเจ๋งโอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จะพาทุกคนมา
ใช่ปะไม่ใช่ตัวเจ๋งหรอ
ขอ กับเพลงพี่วาเพราะเพลงเนี้ย
นี่แน่
เพลงกันค่ะ
นี่ครับ
ตามทุกวันเลยค่ะ
นี่ครับโอ้โหตัวเจ๋งหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ตีแรงมากครับ โอ้โห
อยากให้เธออุ่นใจ แต่บางครั้ง เธอคง ในใจฉันไว้ แล้วของหน้า
เฮ้ยตัวเจ๋งเริ่มทำการทำงานแล้วครับเฮ้ยซุปเปอร์ไก่ครับเริ่มเริ่มทำงานแล้วครับ
ความรักเธอ
เฮ้ย ซุปเปอร์ไก่ทำงานแล้วว่ะเฮ้ยนี่คอมโบ
แม่
โอ้ ซุปเปอร์ไก่เป็นตัวที่โกงมากนะครับผม
แต่ในวันที่สับสน อันนี้คือเสียงวีว่านะคะ ดูแลเธอดีสุดวันคอยใส่ใจก็ไม่ยังไงนะ ความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เพียงฉันความรักก็เป็น
นี่ครับ นี่ครับคอมโบ ก็จะเป็นสองหมัดครับ
นะคะขอโทษนะคะ
หนึ่งสองสาม นี่ครับ อ่ะจบไปทำการภาพนะครับโอ้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ให้วันที่สุขสน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย